สวัสดีผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับ อยู่ผมเกมเอง คลิปนี้เนี่ยก็จะมาสอนทำเบ็ด Microphone Rod กันนั่นเอง ซึ่งบอกเลยว่า มันเพิ่มมาตอนไหน ก็น่าจะเพิ่มมาในวันเสาร์นี่แหละ แต่ quest ค่อนข้างง่ายอยู่นะ เดี๋ยวพาทำกันเลย quest ของ เอ็น พี ซี เนี่ยก็จะอยู่ในเกาะมูดวูด ซึ่งของชื่อ เอ็น พี ซี เนี่ยก็ชื่อว่า Twit Weaver เมื่อเราคุยกับเขาแล้วเนี่ยเราเขาก็จะให้ quest แรกกับเรามา จะให้ตกปลาทั้งหมดสามตัว ตกสองตัวแล้วก็ใช้กระชังปลาหนึ่งตัวในการจับ quest แรกจะเป็นปลาปักเป้า อันนี้เนี่ยให้แนะนำมาตกที่โรสลิดเบย์ตรงตรงมุมนี้เลย เปิดเรดาร์ก็สแกนหาบ่อ pufferfish แล้วก็ตกไปเลย อ่ามาถึงก็ได้เลยตัวแรก ตัวที่สองเนี่ยให้เป็ดยาง ซึ่งเป็ดยางเนี่ยจะได้จากตรง vertigo หรือตรงที่เราต้องเข้าน้ำวนไป ถ้าเราเจอน้ำวนเราก็กระโดดเข้าไปเลย แล้วก็ทำการลงมาข้างล่าง มาตกบ่อล่างบ่อนี้ แนะนำว่าให้ใช้โชคสูงๆในการตกนะ เพราะผมจะใช้เบ็ดที่โชคสูงสุดของผม แล้วก็ใช้เปิดออร่า ในการตก อืมก็ตกเลย อ่า ทีเดียวได้เลย โอเคได้เรียบร้อย ตัวที่สามเนี่ยให้จับปู Musgrove Cave ซึ่งมันจะอยู่ใน Musgrove Swamp เนาะ เราต้องใช้ กระชังปูในการจับ ซึ่งกระชังปูเนี่ยเลือกอันไหนก็ได้ แต่ถ้าจะให้ดีก็คือ golden ซึ่ง golden มัน มีโชคค่อนข้างสูงกว่ากระชังปูอันอื่น อ่าโอเคได้ละ เมื่อได้ปลาครบสามตัวแล้วเนี่ยให้ทำการคุยกับ เอ็น พี ซี ใหม่อีกครั้งหนึ่ง แล้ว เอ็น พี ซี เนี่ยจะให้ไปยังเกาะอีกเกาะหนึ่ง มันจะอยู่ตรงหลังเกาะมูดวูด เดี๋ยวผมจะพาไปนะ เมื่อมาที่เกาะนี้แล้วเนี่ยให้ทำการมองหารูปปั้นทั้งสามตัว ซึ่งตัวแรกเนี่ยจะอยู่ในน้ำ นี่เลย ซึ่งตัวนี้เนี่ยเราต้องใส่ปูมัดโกฟ ก็คือตัวนี้ แล้วก็ทำการกดใส่เข้าไปเลยกด E แต่ผมใส่ไปแล้วเนาะ ตัวที่สอง ตัวที่สองจะอยู่หลังพุ่มไม้พุ่มนี้ อันนี้เนี่ยเราต้องใส่ปลาปักเป้าใส่ไป นี่อันนี้เลย ให้กด E ใส่เข้าไปนะ รูปปั้นที่สามเนี่ยจะอยู่ตรงต้นไม้ต้นนี้ ทำการเดินเข้ามา แล้วก็เจอกับรูปปั้นเป็ดยาง อันนี้เนี่ยเราต้องใส่เป็น เป็ดยาง เข้าไป เมื่อใส่ครบแล้วเนี่ยประตูตรงนี้ก็จะเปิด แล้วเราก็จะสามารถเข้าไปได้ เมื่อเราเข้ามาที่บ่อนี้เนี่ย เราจะยังทำอะไรกับบ่อนี้ไม่ได้ เราจะต้องมีคนอย่างน้อยสองคนในการอยู่ที่นี่เพื่อจะตกปลาของที่นี่ ถ้าเราอยู่คนเดียวเราเราจะไม่สามารถตกปลาได้ นี่อย่างนี้ เนี่ยถ้าเราอยู่คนเดียวเนี่ยเราจะตกปลาไม่ได้ เราต้องมีคนอยู่อย่างน้อยสองคนขึ้นไป เราจะสามารถตกปลาของที่นี่ได้ ซึ่งเราจะต้องใช้ปลาตัวหนึ่ง ปลาที่เราจะตกหาเนี่ยเป็นปลาตัวนี้ ปลาเนี่ยจะเป็นปลาระดับ limited เมื่อเราตกได้แล้วเนี่ยให้ทำการถือปลาตัวนี้ แล้วเราทำการกด E ที่ประตู แล้วประตูก็จะเปิดออก เมื่อเราเข้ามาแล้วเนี่ยให้ทำการคุยกับ เอ็น พี ซี แล้ว เอ็น พี ซี เนี่ยจะให้ quest เรามา ซึ่งให้ซ่อมสายไฟที่อยู่ในที่นี่ มันจะมีทั้งหมดอยู่ สิบสาม จุด เดี๋ยวจะแนะนำทีละจุดนะ อันนี้คือจุดที่หนึ่ง ตรงนี้คือจุดที่สอง ตรงนี้คือจุดที่สาม ตรงนี้คือจุดที่สี่ ตรงนี้คือจุดที่ห้า ตรงนี้คือจุดที่หก ตรงนี้คือจุดที่เจ็ด ตรงนี้คือจุดที่แปด ตรงนี้คือจุดที่เก้า ตรงนี้คือจุดที่สิบ ตรงนี้คือจุดที่สิบเอ็ด ตรงนี้คือจุดที่สิบสอง แล้วก็อันนี้คือจุดที่สิบสาม ที่จะต้องกดเป็นอันสุดท้าย เมื่อเราซ่อมครบแล้วเนี่ยให้ทำการคุยกับ เอ็น พี ซี อีกครั้งหนึ่ง แล้ว เอ็น พี ซี ก็จะให้เบ็ดเรามา ซึ่งเบ็ดของมันเนี่ยก็จะประมาณนี้ Lure speed หนึ่งร้อย luck แปดสิบ control ศูนย์ resilience สามสิบ แล้วก็ max kilo อยู่ที่สองร้อย ซึ่งค่อนข้างน้อยมาก หน้าตามันก็ประมาณนี้นะ อันนี้คือตอนถือเนาะ โดย passive ของมันเนี่ยผมไม่รู้นะว่ามันมีอะไรบ้าง แต่ว่ามีแน่ๆก็คือมีเรื่องของกลายพันธุ์กลายพันธุ์หนึ่ง ซึ่งก็คือกลายพันธุ์นี้ อันนี้คือกลายพันธุ์ที่ได้จากเบ็ดไมโครโฟนนะ ไม่รู้ว่ามันคูณเท่าไหร่ด้วย เดี๋ยวจะตกให้ดูแล้วกัน ซึ่งหลอดของมันก็ประมาณนี้เลยเนาะ control ศูนย์ก็หลอดมันไม่ได้ใหญ่มาก แล้วก็ไม่มีลูกเล่นอะไรเลย มี passive เลย เดี๋ยวตกจนกว่าจะติดฐานะนั้นแล้วกัน อ่า ติดฐานะละ เป็นไงกันบ้างครับสำหรับเบ็ด Microphone Rod น่าจะเป็นเบ็ดที่เอาไว้เก็บสะสมมากกว่าเนาะ ไม่น่าเอาไว้ได้ใช้งาน เจ้าของ passive เนี่ยก็ไม่รู้ว่ามีอะไรนอกจากติดฐานะแอม ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด sub ด้วยนะ ไปละ bye